นี่คือเหรียญพระเจ้าตากสินมหาราช นะครับไปบูชามาสมัยที่ ไปเที่ยวจันทบูรณ์นะครับหรือจันทบุรี ด้านหลังเป็นรูปยันนะครับแล้วก็จะมีข้อความเขียนว่า รุ่นปลดหนี้เพิ่มทรัพย์นะครับ ก็บรรจุในกรอบสวยงามนะครับ ใครที่ไป เที่ยวจันทบุรีนะครับไปชม อนุสาวรีย์นะครับ หรือนิทรรศการที่เขาจัดไว้ ที่ค่ายทหารนะครับก็ได้บูชามานะครับก็ เป็นเหรียญที่สวยงามนะครับ น่าเก็บสะสม เหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญที่ ได้มานะครับ ตอนไปช่วยงานฌาปนกิจศพนะครับของ ผู้ใหญ่ประหยัดสิริโฉมนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อโตประธานพรรุ่นหนึ่งนะครับ วัดศรีอุทุมพรอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ หลวงพ่อโตประธานพรนะครับ รุ่นหนึ่ง หรือรุ่นแรกนะครับ เหรียญหลวงปู่หมุนนะครับ หลวงปู่หมุน วัดบ้านจาน อำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษนะครับ หลวงปู่หมุนนี่ได้มาหลายเหรียญนะครับ นี่ก็อีกรุ่นหนึ่งนะครับ รุ่นบัลลังก์เศรษฐี หลวงปู่หมุนนะครับวัดบ้านจาน รุ่นนี้เป็นเหรียญเล็กนะครับหลวงปู่หมุน เหรียญเล็ก ก็ บูชาก็หลักร้อยอยู่นะครับค่าบูชา อีกรุ่นหนึ่งนะครับหลวงปู่หมุนอีกหนึ่งรุ่น ถือว่าเป็นเกจิดังของจังหวัดศรีสะเกษเรานะครับ ศรีสะเกษนี่มีเกจิดังๆเยอะแยะนะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ เจจิดังๆอีกหนึ่งท่านนะครับ ของจังหวัดศรีสะเกษ หลวงปู่ห้วยนะครับหลวงปู่ห้วย เหรียญหลวงปู่ห้วย หรือพระราชยานโสพลนะครับ จรัสเขมจารีนะครับ อันนี้อยู่ในถุงพลาสติก พระพิฆเนศนะครับเป็นที่นับถือของเหล่าศิลปิน ไม่ว่าจะเป็นนักร้องนักแสดง ศิลปะนะครับ พระพิฆเนศนะครับ อันนี้ได้มาในงาน แสดงมุทิตาจิตนะครับเกษียณอายุราชการ ของคุณครูสมรักอุปพงศ์นะครับ โรงเรียนประชาพัฒน์เมื่อปีหกสาม ก็ได้พระพิฆเนศมา ของแท้นะครับ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เราเก็บสะสมไว้ ได้มาจาก การไปช่วยงานบ้าง เป็นการบูชามาบ้างนะครับ ตัวนี้ สองพันหกร้อย นะครับองค์นี้ ผลิตจากเงินแท้ ผลิตจากเงินแท้นะครับ อันนี้ได้มาจาก ท่านรองชาติเก่งทองเกวียวนะครับ ท่าน เป็นลูกศิษย์ลูกหา แล้วก็นำมาให้บูชานะครับ เป็น วัตถุมงคล รุ่น ไหว้ครูหกศูนย์นะครับ ไหว้ครูหกศูนย์ หลวงปู่สิงห์ ขมะพีโลนะครับ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับเพราะตัวเลข วัดศรีสุข ตำบลศรีสุข อำเภอ กันทรวิสัยหรือเปล่านะครับ จังหวัดมหาสารคาม เริ่มสร้างเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ หลวงปู่สิงห์นะครับ เนื้อเงิน ก็เก็บไว้ในกล่องนะครับ เก็บไว้เก็บไว้ในกล่อง เพื่อ ไม่ให้เนื้อผงเนื้อพระนะครับเสียหาย ก็เก็บไว้ คลิปนี้พบกันแค่นี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ